สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ idea to click มาถึงประเทศจีนโรงงานผลิตเครื่องเอ่อ เอ สี่ ยู วี เวอร์ชันสอง นะคะ เวอร์ชันนี้จะแตกต่างจากเวอร์ชันแรกคือสามารถปรับความสูงได้อัตโนมัติด้วยเซ็นเซอร์นะคะ ขั้นตอนง่ายๆถ้าเราเพียงวางเคสของเรานะคะ ให้สูงกว่าตัวฐานวัดตรงนี้นิดนึงนะคะ เพื่อจะได้ให้เซ็นเซอร์ทั้งซ้ายทั้งขวานี้จับระยะความสูงของตัวเคสนี้ได้นะคะ โอเค แล้วก็เริ่มสตาร์ทนะคะแล้วก็โอเค ปรับใกล้นิดนึงเพื่ออ่านเซ็นเซอร์ใช่ไหมคะแค่นี้ก็ปล่อยนะคะ เห็นไหมคะว่าตัวเครื่องมันจะปรับความสูงต่ำอัตโนมัติเพื่อสามารถปริ้นได้ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งกะระยะมันนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็กดปุ่มสีเขียว โอเค แล้วก็มาสั่งปริ้นด้วยซอฟต์แวร์ของเรานะคะ ซึ่งเราจะมีแนะนำการตั้งค่าให้อยู่แล้วนะคะ จากนั้นก็ process ข้อมูลมาที่ printer นะคะ โอเค ตอนนี้ก็ปริ้นนะคะ เครื่อง UV Printer ก็จะปริ้นให้นะคะ คือมันง่ายตรงที่ว่าเราไม่ต้องรุ่นเก่าเราต้องมานั่งหมุนๆเล็งๆว่าห่างห่างจากตัวหัวพิมพ์เท่านี้เท่านี้นะคะ แต่ตัวนี้ไม่ต้องหลักการง่ายๆ คือเพียงแค่ตั้งความสูงของเคสให้มากกว่าตัวกั้นตัวนี้นะคะ ตัวขอบกั้นนี้ จากนั้นเซ็นเซอร์เนี่ยมันจะอ่านความสูงปรับลงให้อัตโนมัติไปที่ต้องการปริ้นพอดีเลยนะคะ ซึ่งมันก็จะง่ายกว่าเดิม และเครื่อง ยู วี เวอร์ชันสองเนี่ยมันแตกต่างกับเวอร์ชันหนึ่งตรงที่ว่ามันจะมีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำและพัดลมอยู่คู่กัน จะเห็นด้านในและด้านในจะมีข้างในจะมีพัดลมแล้วก็ที่ใส่น้ำนะคะเวอร์ชันเวอร์ชันหนึ่งจะมีแค่ระบายความร้อนด้วยน้ำอย่างเดียว แต่นี่มีสองอย่างคือน้ำกับพัดลม จึงทำให้เครื่องตัวนี้ปริ้นได้นานถึง สิบสอง ชั่วโมงโดยไม่ต้องพักก็ได้นะคะทำงานได้อึดกว่าเดิมนะคะอึดกว่าเดิมด้วยเวอร์ชันสองนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวมาดูผลงานกันว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะออกมาแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ออกมานะคะ สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็สามารถหยิบออกมาได้เลย เพราะว่าแห้งได้เลยนะคะ ตอนนี้สำหรับเครื่อง A เอ่อ เอ สี่ ยู วี เวอร์ชันสองนะจะเห็นว่าใช้งานง่ายกว่าเดิมนะคะ ถ้ามีข้อสอบถามเอ่อสอบถามยังไงสนใจยังไงก็สอบถามได้ที่หน้าเว็บไซต์หรือทาง Line ของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สนใจติดต่อเราได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเดียทูคลิก ดอท คอม หรืออีเมล idea to click at gmail dot com idea to click จินตนาการที่ไม่สิ้นสุด